เรื่องของวงการของสวยๆ งามๆ วงการของนางงาม เชื่อว่าหลายคนคงจะให้ความสนใจแน่นอนนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดครั้งแรกเลย The First ไฟว์ จี Virtual and Interactive Miss Universe Thailand Competition ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้วันนี้เราจะได้พูดคุยกับ สอง ท่านด้วยกันท่านแรกค่ะ คุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะนะคะหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation และคนที่ สอง เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณฟ้าใสนั่นเองนะคะ สวัสดีนะคะทั้งคู่เลย
สวัสดีครับคุณศรีครับ
สดใสมาก ๆ ทั้งคู่ต้อนรับ ห้าจี เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คำว่า ไฟว์ จี มาเกี่ยวกับวงการนางงามเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยจะเป็น generation ใหม่นะครับที่คนไทยเนี่ยจะได้เป็นประเทศแรก ๆ ของโลกเลยนะครับที่เราจะได้มีเทคโนโลยีเข้ามาผลักดันนะครับไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้เจอกับทางผู้บริหารกองประกวดนะครับแล้วเราก็คุยกันว่ามีสถานการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีจะมาช่วยนะครับการเชียร์นางงาม
อืม อืม ค่ะ อืม
หรือการชม competition ในรูปแบบใหม่แบบ New Normal ได้ยังไงบ้าง
อา
ก็เลยเป็นที่มาครับว่าเราอยากจะเริ่มต้นนะครับวิธีการทำให้เกิดอรรถรสของการรับชม แล้วก็ Interactive
อืม
ใหม่ๆนะครับเป็น New Normal Miss Universe Thailand Competition ประสบการณ์ที่ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นเป็นเป็นประเทศแรก ๆ ในโลกนะครับที่เราเอาเทคโนโลยีในลักษณะนี้เนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็ทำให้คนไทยได้รับประสบการณ์ของการเชียร์นางงามแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าด้วยความเป็น True Corporation เนี่ยนะครับปณิธานของเครือเราเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ครบวงจรที่ช่วย
อืม
ผลักดันและก็ขับเคลื่อนประเทศในทุกๆมิตินะครับความเป็น ห้าจี ของ True เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะเป็น driving force of the nation แปลว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่ทำประโยชน์ให้ได้หลายๆ มิติมากที่สุดที่สำคัญมากที่สุดเลยครับเทคโนโลยีที่มีประโยชน์และดีที่สุดของ True ในวันนี้กำลังจะทำให้แฟนนางงามมีความสุขมากขึ้น
มีความสุขแน่นอน เพราะว่าเราจะยังได้ชม แต่ว่าในมิติของน้องฟ้าใสอยากรู้จังเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการประกวดที่มีความแปลกใหม่ขึ้น
จะบอกว่าจริงๆรู้สึกว่าปีนี้เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าปีนี้จะมีการติดตามนางงามทุกท่านนะคะ ทุกที่ทุกเวลาเลย ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนจนถึงวันประกวด
คือแบบเรียลิตี้เลยใช่ไหมทุกความเคลื่อนไหวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ผมคิดว่าเราเป็นประเทศกลุ่มแรก ๆ เลยครับ ที่เรา lead market
อา
นะครับแล้วเรา shape digital experience นะครับของคนไทยต้องยอมรับืว่าห้าจี
อ ม
เนี่ยถ้าเกิดเราลองมองดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย สามจี สี่จี ประเทศไทยเราตามญี่ปุ่น หรือประเทศที่เจริญแล้ว
อืม
หรือเป็นประเทศ first mover นะอยู่เกือบ สิบ ปีนะฮะแต่ครั้งนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรก
ค่ะ
ๆ ของโลก ที่ได้มีการเอา
อืม
ห้าจี มาพัฒนานะครับรูปแบบของการทำการประกวดหรือติดต่อสื่อสาร
ประกวดนางงาม
หรือเอาไปพัฒนาในแวดวงอื่น ๆ ด้วยนะคุณซี
ค่ะ
วันนี้ที่เราคุยกันในแวดวงนางงามเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งนะครับเราเอาไปพัฒนาเรื่องการแพทย์
อ่า
เรื่องของเกษตรอัจฉริยะปศุสัตว์อัจฉริยะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ตอนนี้กลุ่ม True ของเราก็เข้าไปผลักดันในเรื่องพวกนี้เยอะแม่หรือแม้กระทั่งที่สำคัญที่สุดเลยการเรียนการศึกษา
เรา beyond ในการยกระดับคุณภาพชีวิตคนในทุกๆมิติในทุกๆสายอาชีพ พูดอย่างนั้นได้ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นปณิธานนะครับของกลุ่ม True เลย แล้วก็ผมต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารใน True ทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกันผลักดันให้ให้สิ่งใหม่ๆนะครับได้เกิดมารับใช้คนไทย ผมเชื่อครับว่าครั้งนี้เนี่ยมิติของแวดวงนางงามเมื่อมาเจอกับเทคโนโลยีนะครับ Beauty มาเจอกับความ Intelligent ของ True ห้า จี เนี่ยนะครับน่าจะมีเรื่องสนุกๆให้ติดตามกันเยอะเลยครับ
อืม มาถามฟ้าใสบ้างดีกว่า น่าจะต้องกดดันนะ ถ้าเกิดว่าจะต้องมาประกวดปีนี้อ่ะ เพราะว่าเราต้องต้องระวังตัวไหม หรือว่าเราควรปล่อยเป็นธรรมชาติ โซเชียลมันคือเรื่องของของการเป็นธรรมชาติ ฟ้าใสคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าปีนี้ด้วยธีมนะคะเป็น Real You ก็เลยสามารถจะให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นตัวของเราจริงหรือเปล่า ซึ่งปีนี้ก็แค่จะสามารถให้คนดูทางบ้านได้รู้จักนางงามได้ลึกขึ้น
ต้องบอกว่าเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะ เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ งานในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ในฐานะผู้สนับสนุนการจัดงาน
ก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจนะครับของพวกเราในฐานะที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีของคนไทยนะครับเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าใน หก ปีล่าสุดเนี่ยพวกเราในฐานะที่เป็นคนที่เชียร์นางงามใช่ไหมครับแล้วก็บรรดาแฟนๆคลับของนางงามที่เราได้มอนิเตอร์อยู่เนี่ยนะครับผมว่าแฟนนางงามมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีพลังที่
ค่ะ อืม ใช่ ดูทุกอย่าง
ที่โอ้โหเป็นพลังที่พวกเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าต้องไปช่วยกันเชียร์แล้วล่ะครับเพราะว่าการประกวด
ค่ะ
Miss Universe ในครั้งนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นหรือสิ่งที่ทาง True เห็นเนี่ยไม่ได้เป็นการแค่ประกวดนางงามครับมันเป็น branding ของประเทศไทยเวทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองดูนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เวที Entertainment แล้วก็ประกวดความสวยความงามนะครับแต่ในวันที่พวกเราทำงานเรื่อง
ค่ะ อืม
ห้า จี
อืม
แล้วเราได้ปักปักหมุดว่า ห้า จี เนี่ยจะต้องเป็นอัจฉริยภาพเพื่อโลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราเนี่ยนะครับแนวคิดของเราเนี่ยพอมองมาสู่นะครับบรรดาเรื่องดีๆที่เราเห็นจากแวดวงนางงามเนี่ยเรามองว่าบทบาทของ
อืม
ห้า จี สามารถไป empower women ได้
อ่าคำนี้ดีมากเลย
นะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าเด็กๆรุ่นใหม่นะครับหรือผู้หญิงในยุคนี้เนี่ยนะครับเรากำลังอยู่ในสังคมเนี่ยที่มีความ complex มากขึ้นนะครับเรามีองค์ประกอบนะครับในหลายๆอย่างที่ผมคิดว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องการแรงบันดาลใจ
ค่ะ
เวทีนางงามเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งมอบแรงบันดาลใจเนี่ยเพื่อจะทำให้นะครับ
อืม
women หรือผู้หญิงของบ้านเราเนี่ยนะครับ
อืม
สามารถมีความสามารถในการทัดเทียมในเวทีโลกได้
ก็จะเห็นความตั้งใจแล้วนะว่านี่คือทุกสรรพกำลังทางด้านเทคโนโลยีที่ทาง True มีนี้จะทุ่มเทนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคอนเซปต์ที่วันนี้ประเทศไทยต้อนรับ ไฟว์ จี คำว่า True ห้า จี วันนี้เราจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มาใช้กับวงการที่เข้าถึงคุณมากเลยค่ะ วงการการประกวดค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่องทางการรับชมและการโหวตล่ะคะ ฟ้าใสค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะติดตามนะคะ ได้ที่แอป True ไอ ดี นะคะ ทุกวันเลยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนจนถึงวันประกวดนะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ส่วนในด้านของการโหวตอยากจะให้กำลังใจนางงามที่เราประทับใจนะคะ อยู่ในใจของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม วิธี วิธีแรกนะคะก็คือการโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ถ้าเกิดคุณมี True นะคะ กดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หนึ่ง คะแนน สี่ บาทค่ะ ในวิธีที่ สอง ถ้าเกิดคุณมี True Point ก็ใช้ เก้า True Point นะคะสำหรับการโหวต หนึ่ง ครั้ง หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่มี True เลยมีค่ายไหนก็ตามไม่เป็นไรค่ะ คุณก็สามารถโหวตได้ผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยค่ะ
และซีเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะจะต้องประทับใจและตื่นเต้นตื่นตาไปกับการประกวดแบบ Virtual ครั้งแรกที่ประเทศไทยได้เริ่มต้นในการจัดขึ้น สมคอนเซปต์ของ Miss Universe Thailand ในปีนี้นะคะ นั่นก็คือ Real You ที่คุณจะได้เห็นทุกมิติของการประกวดแบบที่ไม่เคยมาก่อน และคอนเซปต์ของ True ค่ะ Come True with True ไฟว์ จี เราจะมา Come True ไปพร้อม ๆ กันนะคะ